โปรเน็ต TrueMove ไม่อั้นไม่ลดสปีดทั้งเดือน เพียง เจ็ดสิบเก้า บาทต่อเดือน มาดูวิธีทำกันเลย
ให้ทุกคนกดสมัครตามเบอร์นี้ได้เลยเพียง เจ็ดสิบเก้า บาท เสร็จแล้วให้เปิด Play Store เพื่อดาวน์โหลดแอป กดค้นหาพิมพ์ค้นหาคำว่า ยี่สิบสี่ วี พี เอ็น Proxy ติดตั้งเสร็จกดเปิดแอปได้เลยนะ กดเลือกไฟล์ กดเลือก True Viu หนึ่ง กดเชื่อมต่อตรงนี้ได้เลยนะทุกคน เพียงเท่านี้ก็มีเน็ตราคาถูกใช้ทั้งเดือนแล้วจ้า